ทุกจังหวัดดำเนินการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ ให้คำปรึกษารับเรื่องปัญหา ความต้องการและข้อปัญหา ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและยุติได้ในเวลาสั้น 1,525 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 84.39 ได้นำผลการดำเนินการแก้ไขปัญหา ทั้งของจังหวัดและอำเภอ
ท่านพิญโยแล้วก็ท่านพลตรีพิยนต์รองผู้ว่าการรักษาความมั่นคงฝ่ายทหารที่เป็นเลขาฝ่ายดำเนินการศูนย์ดำรงธรรม สิ่ง ส่วนราชการในอดีตไม่สามารถทำได้เต็มที่โดยเฉพาะทางผู้ว่าราชการจังหวัดไม่เรื่องจากการประสานงบประมาณประสานคนประสานแผน จึงนะ ปัญหาที่ท่านปฏิรูปที่เจอของปราจีนบุรี พาณิชย์ก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลให้ความเป็นธรรมในเรื่องของราคา วันนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์คงจะจำได้ ปรบมือหน่อย ขอบคุณมาก ภาพนี้ดีติดท่านนายกท่านรองนายกด้วย ด้านนี้ ด้านนี้บริการ นะโอเคนะ